ณ ตึกผู้ป่วยนอก ญาติผู้ป่วยพบว่ามีผู้ป่วยเป็นลมหมดสติ บริเวณที่จุดนั่งรอซักประวัติ ญาติวิ่งตามพยาบาล แจ้งว่ามีผู้ป่วยเป็นลมหมดสติอยู่ พยาบาลที่เห็นเหตุการณ์ รีบเข้าไปช่วยเหลือ โดยให้นอนราบ พร้อมประเมินชีพจร การหายใจ และทำ CPR ในทันที พร้อมเรียกเจ้าหน้าที่ และทีมผู้ป่วยนอกมาช่วย CPR
เริ่ม CPR นะคะ
ขอประชาสัมพันธ์นะคะเนื่องจากตอนนี้มีภาวะวิกฤตเกิดขึ้นที่
เตรียมเครื่องยังหาหมอหรือยังคะ หาหมอแล้วค่ะ โอเค
ตึกผู้ป่วยนอกนะคะเราขอความร่วมมือให้คนไข้อยู่กับที่
เอาไว้มูนะคะ
แล้วก็
เปลี่ยนนะคะเปลี่ยน CPR ค่ะ
เจ้าหน้าที่ขอไปให้เจ้าหน้าที่นะคะ บริการของคนไข้ที่ฉุกเฉินก่อน
เริ่ม CPR ค่ะเปลี่ยนค่ะ 15.20 นะคะ
2 12ค่ะเริ่ม CPR ค่ะ
รอบสองเหรอคะนะคะ
7 8 9 10 11 12 13 14 15 20 21 22 23 24
ต่อแล้ว
28 9 20เปลี่ยนค่ะ
CPR รอบที่สามนะคะ
8 9 10 11 12 13 16 17 18 9 20
รถกำลังมาค่ะ
รออะไรคะ 8 29 เปลี่ยนค่ะ
เตรียมที่ 7.5 นะคะใส่
ตามแพทย์ที่ปฏิบัติงานในห้องตรวจ มาช่วย CPR พร้อมใส่ทิ้ว
หมอให้วีเป็นอะไรคะ
เปลี่ยนค่ะ
ไอวีเป็น9 นิ้ว 7.5 นะคะ มาที่เท่าไหร่คะ
มาที่ 26 27 28 29 30เปลี่ยนค่ะ
หมอพัตเตอร์แตกค่ะ รถนอนมาแล้วนะคะคุณหมอ
27 28 29 30เปลี่ยนค่ะ
มาที่ 20 นะคะ ได้ไหมคะคุณหมอ โอเค move เลยค่ะ ขอเคลื่อนย้ายคนไข้นะคะ
และเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปห้องฉุกเฉิน โดยมีเจ้าหน้าที่งานผู้ป่วยนอก พยาบาล นักวิชาการ ศูนย์บริการ ดูแลขณะเคลื่อนย้าย
นำส่งห้องฉุกเฉินนะคะ
ไม่ไปฟังไว้เฉยๆฟังเฉยๆฟังเลย
และส่งตัวผู้ป่วยไปห้องฉุกเฉินอย่างปลอดภัย ขอขอบคุณแพทย์หญิงหัตถยาไทยกลาง แพทย์ปฏิบัติการมาร่วมซ้อมแผน CPR งานผู้ป่วยนอก และขอขอบคุณนายแพทย์อนุชาติบุรตะ อายุรแพทย์มาช่วยประเมินการซ้อมแผน CPR ของงานผู้ป่วยในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ